สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าทำขนมจีนน้ำพริกนะคะ เครื่องผสมก็มี รากผักชีนะคะ โบราณนะคะของคุณยายค่ะ กุ้งแห้งค่ะ ถั่วเขียวถั่วลิสงนะคะคั่วให้หมดทุกอย่างค่ะ แล้วก็มาละลายน้ำพริกน้ำตาลปี๊บน้ำมะขามค่ะ แล้วก็ น้ำมะกรูดนะคะ ตอนนี้คุณป้าจะใส่หอมเจียวนะคะ นี่คุณป้าเจียวหอมไว้ค่ะ นี่ค่ะ ป้าเจียวหอมไว้ค่ะ นี่นะคะป้าใส่หอมเจียว แล้วคุณป้าก็จะเอาพริกนะคะ โรยด้วยค่ะนี่ค่ะโรย นี่นะคะพริกโรยแล้วก็ใส่ลูกมะกรูดนะคะ ให้หอมๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะน้ำพริกโบราณนะคะ รุ่นของคุณยายค่ะนี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็มีนะคะ มีเครื่องเคียงนะคะนี่ค่ะ มีขนมจีน นี่นี่มีผักบุ้งนะคะ แล้วก็มี ผักกระถินค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวพริกอันนี้นะคะ เอาไว้อ่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้คุณป้าก็จะจัดนะคะ จะจัดนะคะว่า นี่ค่ะ จัดจานนะคะ จัดจานจะไปทานกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กระถินนะคะ กระถินก็วางนะคะ คนอื่นเขาจะอาจมีผักกระเฉดมีอะไรอีกนะขอคุณป้าทำง่ายๆนะคะ เพราะว่า <laughs> มีของที่บ้านก็ทำคุณป้าอยากทานค่ะ นี่ค่ะ ตักใส่ถ้วยนะคะ เป็นชุดค่ะ ให้น้องทาน มันหอมหอมเจียวนะคะ หอมหอมเจียวค่ะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ จากคุณป้าสุขนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คุณป้าสุขนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ มาทานกันนะคะ น้ำพริกขนมจีนสูตรคุณยายของคุณป้านะคะ ตั้งแต่เด็กเราไม่ได้ใส่กุ้งสดอะไรเหมือนสมัยนี้หมูสับนะคะ เราใส่กุ้งแห้งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ กะทิถั่วเขียวหน่อยหนึ่งถั่วลิสงหอมเจียวพริกป่นน้ำมะขามหน่อยน้ำมะกรูดด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมของคลิปของคุณป้าสุขนะคะ มาทานกันค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ น้ำพริกสูตรโบราณนะคะ สวัสดีค่ะ